สวัสดีครับ ExitStrategy ครับ วันนี้ Apple ได้ปล่อย Beta ใหม่ล่าสุดสำหรับตัว Apple Vision Pro นะครับ ก็คือ Vision OS 2.2 Beta 1 และ Beta นี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์ใหม่ที่ Apple ประกาศมาในงาน WWDC ที่ผ่านมาของปีนี้นะครับ ว่าตัว Mac Virtual Display หรือว่าฟีเจอร์ที่ให้เราใช้ MacBook Pro เนี่ยบนVision Pro ได้นะครับ ก็คือเราจะเห็นไอจอของ MacBook Pro ใน Vision Pro ตอนนี้เนี่ยมันได้ขยายมาเป็นแบบว่า ultra wide screen แล้วคือแบบมันแบบว่ายาวมากๆ wide screen มากๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเป็นฟีเจอร์จริงๆแล้วเป็นฟีเจอร์ที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งแต่ได้ไอ้ Vision Pro มาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เพราะว่า เท่าที่ใช้อะก็คือชอบไหมชอบนะฟีเจอร์นี้เพราะว่าแบบเออได้เห็นจอใหญ่ๆใช่ไหมของ MacBook Pro แต่ว่าทำไมมัน limit อยู่ที่แค่จอเดียว จริงๆ อันนี้ก็หลายๆคนก็บ่นกันนะครับ แต่วันนี้แหละครับกับเวอร์ชันนี้เนี่ย เราสามารถใช้แบบจอของ MacBook Pro แบบ Ultra Ultra Wide Screen รอบตัวเราได้แล้วนะ เราจะมาดูกัน แล้วก็เราจะมาดูกันด้วยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่ผมสังเกตได้ในVision OS 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาดูกันเลย ผมจะใส่ตัว Vision Pro นะฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นฟีดจากตัว Vision Pro ของผมแล้วนะครับ ผมจะพยายาม ขยับหัวให้ช้าที่สุดนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่ปวดหัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูกันในวิดีโอนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวVirtual Display นะครับ เรามาดูฟีเจอร์ที่มันเปลี่ยนใหญ่ที่สุดที่ผมสังเกตได้ใน Vision OS 2.0 หรือ 2.2 นี้นะฮะก็คือเวลาเราจะเข้า Home เนี่ยนะมันจะเป็น navigation ใหม่นะครับ คือปกติ ตัวเก่าเนี่ยเราก็สามารถกด Digital Crown นะฮะเมนูก็จะขึ้นมา หรือกดอีกครั้งหนึ่งเมนูก็จะหายไปนะครับ ส่วนเวอร์ชันใหม่นี้ก็คือเราสามารถมองไปที่มือเรา ถ้าเราเห็นฝ่ามือมันก็จะมีปุ่ม Home ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ pinch ได้แล้วก็เมนูก็จะขึ้นมาทำอีกทีนึงนะครับ ก็จะปิดเมนูกลับไป แล้วก็ถ้าเราจะอยากจะเข้า notification หรือว่า control center นะฮะ อย่างเวอร์ชันก่อนเนี่ย เวอร์ชันก่อน 2.0 เนี่ยเราก็สามารถมองไปข้างบนเนาะ แล้วก็ pinch เมนูจากข้างบนลงมาใช่ไหมครับ notification ก็จะขึ้นมา control center ก็จะขึ้นมาจากตรงนั้นได้ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถพลิกฝ่ามือ 2 ครั้งกลับมาเห็นหลังมือ เราก็จะเห็นเมนูเล็กๆนี้นะฮะ ขึ้นมาบอกมีเวลา มีตัว แบตเตอรี่นะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร volume เนี่ยว่าเสียงดังเท่าไหร่นะ แล้วก็ pinch เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย notification ก็จะขึ้นมาแล้ว นะครับ notification แล้วก็ shortcut เข้าไป control center ได้เลยนะฮะ ก็ไม่ต้องมองไปข้างบนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ อันนี้เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดละที่ผม รู้สึกได้นะฮะสำหรับตัว navigation ของ Vision OS 2.0 เรามาดูตัว ฟีเจอร์หลักเราเลยดีกว่า คือตัว Virtual Display นะครับ ผมจะ connect Virtual Display ครับสำหรับตัว MacBook Pro นี้ อันนี้ก็จะเหมือนแต่ก่อนนี้นะฮะพี่หนูว่าจะ curve กว่านิดนึง ถ้าสังเกตดีๆ เดี๋ยวเราลอง ดูหน่อย สังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะ curve ไปนิดนึงนะฮะ ตัวจอมันจะ curve หน่อยๆ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แต่ว่ามันจะ curve นิดนึงนะครับ แต่รุ่นก่อนเนี่ยเวอร์ชันก่อนเนี่ยก็คือมันจะตรงๆเลยเหมือนจอปกติ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ หมายถึงว่ามันก็เป็นจอจริงเป็นจอใหญ่แหละ เราสามารถแบบใช้ทำงานได้เยอะเลยแล้วก็ขยายมันได้นะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าใหญ่ เหมือน ใหญ่มากแล้วอะฮะทำงานได้เยอะแล้ว แต่นี้มันใส่ option เสริมขึ้นมาก็คือเราถ้าเรามองไปข้างบนตรง Mac Virtual Display ข้างบนนั้นนะฮะ เรากดเข้าไปตอนนี้เรามี option มาใหม่นะครับ ก็คือ Wide และ Ultra Wide เราลองมาดูว่า Wide นี้เป็นยังไงนะฮะ ก็จะใช้เวลานิดนึง มันจะขยายออกมา ตอนนี้จอก็แบบว่ากว้างขึ้นมากเลยนะฮะ เราก็สามารถจริงๆแล้วแค่ไอ้ wide เนี่ย เราก็น่าจะใช้ Safari ได้หลายจออยู่นะ เราลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไป Rumors แล้วก็ อันหนึ่งอะไรดีอะ Sex Deal สักกันนะ นี่ก็ใช้ 2 Safari 2 Windows ได้แล้วนะฮะ Side by side นะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควร แต่ตอนนี้เนี่ย เรามีไอตัว ออปชันใหม่คือ Ultra Wide นะครับ นี่ก็จะทำให้ ขอบมันยิ่งกว้างเข้าไปอีกนะฮะ ถ้ามองดูเนี่ย โอ้โห จริงๆลองดูซิว่าใหญ่สุดละใหญ่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะขยับมันออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จะกว้างมากๆ ถ้ามองเนี่ยก็คือจากซ้ายสุด มาขวาเนี่ย คือมันกว้างจริงๆนะฮะ แล้วเมื่อกี้ที่เรามีไอตัว Safari 2 หน้าต่าง ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถน่าจะได้สัก 3 หน้าต่าง หน้าต่างแบบปกตินะฮะ ไม่ใช่หน้าต่างแบบแคบๆด้วยนะฮะ นี่ก็คือ 3 หน้าต่างนะครับ ต่อกัน เราก็ YouTube นะ ขออภัยนะถ้าผมขยับหัวผมเร็วไปแล้วทำให้ปวดหัว ตอนนี้เนี่ยเราก็มี Safari 3 หน้าต่างแล้วยังเหลือที่อีกนะครับข้างๆ จริงๆแล้วถ้าเราทำให้ มัน แคบลงหน่อยเนี่ย เราได้น่าจะ 4 หน้าต่างเต็มๆได้เลยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าเราทำงานเนี่ย สมมติว่าเราต้องโค้ดอยู่จอนึงเราต้องดู Chat GPT หรืออะไรเงี้ยก็สบายมากเลยนะฮะตอนนี้เพราะว่า มี real estate screen real estate ใหญ่มากนะครับสำหรับอันนี้สำหรับตัว ultra wide display เรามาดูตัว resolution กันดีกว่านะฮะว่า resolution ของแต่ละอันเนี่ยมันเท่าไหร่เดี๋ยวผมกลับไปเอางี้ดีกว่าผมกลับไปตัว normal ก่อนนะฮะ จอปกติ ใช้เวลาหลายวินาทีอยู่นะฮะเพื่อในการ switch กลับไป แต่ละโหมดนะครับเรามาดู display กันนะฮะ ว่า resolution เนี่ยมันเท่าไหร่ resolution ตอนนี้อยู่ที่ default นะฮะ 560 คูณ 1440 เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน เป็น wide นะฮะ พอ wide มาแล้วเปลี่ยนเป็น 3360 คูณ 1440 นะครับ คือมันกว้างขึ้น แต่ว่าตัว vertical resolution เนี่ยเท่าเดิมนะครับ 1440 จริงๆ เราสามารถแบบว่าปรับได้ให้มัน resolution ใหญ่กว่านี้แต่จริงๆ มันตัวหนังสือมันเล็กเกินไปมากๆนะฮะไม่น่าจะมีใครใช้กัน ผมก็เลยจะ คุยกันถึงตัว default นะครับ resolution แล้วเราลองมาดูตัว ultra wide กันดีกว่าครับว่า resolution มันจะไปที่เท่าไหร่นะฮะ โอเค ultra wide นี่ก็จะ resolution native resolution อยู่ที่ 5120คูณ1440 นะครับ ก็ มันกว้างมากจริงๆนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคุยก็คือ มันรู้สึกแบบ smooth มากนะครับ คือถึง resolution มันจะเยอะขึ้นกว่าเดิม 2 เท่าเนี่ย คือบอกว่าทุกอย่างก็ smooth เหมือนเดิมนะฮะ เราสามารถแบบขยับไม่มีกระตุกเลยนะครับ ขยับพวก กราฟิกอะไรต่างๆ เนี่ย ไม่มีกระตุกเลย smooth มากนะฮะ อันนี้ถือว่า Apple ทำได้ดีมากครับผม นี่แหละครับคือ 2 สิ่งใหญ่ๆสำหรับตัว Vision OS 2.2 Beta 1 ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่า exclusive ไหมเหมือนแบบว่ามันแบบไม่เคยมีมาก่อนไหมไม่ใช่นะฮะ จริงๆแล้วมี VR กล้องแว่น VR หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยก็สามารถทำได้แล้ว 2-3 จอด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า implementation ของนี้ถือว่าดีมาก ๆ นะฮะ เพราะว่าเราสามารถมองไปที่ตัว MacBook Pro กดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียบสายหรือไม่ต้องมาอะไรกับตัว MacBook Pro เลย ทุกอย่างเป็น wireless หมดนะครับ แล้วถึงมันจะเป็นแบบว่าไร้สายทุกอย่างแล้วเนี่ย นี่มันยัง smooth มาก ๆ แบบว่าไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับ อัปเดตเร็วๆนะครับสำหรับตัว Apple Vision Pro ซึ่งผมไม่ได้จับมันมา เป็นหลักเดือนนะครับ อย่างที่บอกไป แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยมีตัว Virtual Display ที่เป็น Ultra Wide Screen แล้วเนี่ย ถามว่าผมจะใช้มันมากขึ้นไหม ก็ อาจจะนิดหน่อยนะครับ แต่ปัญหาหลักๆเนี่ยที่มันก็ยังอยู่ที่ว่ามันใหญ่เกินไปที่จะพกพาไปเลยไปหลายๆที่นะครับ โดยเฉพาะเวลาเราบินอะไรเงี้ย เราขึ้นเครื่องบินเนี่ยบางทีไอตัวเคสเนี่ยมันกินพื้นที่ไปแบบประมาณ 60-70%ของกระเป๋าลากแบบ carry on เลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีราคาพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังมันเป็นพิเศษนะครับ ถ้าหายไปนี้ก็อาจจะมีร้องไห้บ้างนะฮะ แล้ว มันยังหนักเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้นานๆเนี่ย ถ้าใช้เกินครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่าแบบมันเริ่มปวดคอบ้าง หรือว่าข้างบนหัวเนี่ย มันแบบ ผมมันหนักอะครับ ยังไงก็ฟิสิกส์ก็คือฟิสิกส์แหละมันทำให้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยมันเล็กลงกว่านี้เนี่ยก็จะดีมากๆครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วยังไงเราก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ